งั้นฉันช่วย
เป็นไงนางกบ หายร้อนบ้างไหมล่ะ
ปลาเยอะเชียว
ดาวว่าเรากลับดีกว่าค่ะ
อ้าวซะงั้น
เอาทำไมละดาวนี่เรามาถึงที่วัดแล้วนะก็ทำบุญซะหน่อยจะได้สบายใจขึ้นนะ
ถูก
ดาวสมเพชตัวเองอะค่ะ เวลามีความทุกข์ก็จะเอามาทิ้งให้พระให้เจ้าอะ
คิดมากไปนะยายดาวไปเถอะไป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 ทำบุญกันไป
ตาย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 บังเอิญบังเอิญ เอ๊ะหรือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญจ๊ะพอเราทำบุญสุนทานปล่อยนกปล่อยปลาปุ๊บก็มีสัมภเวสีมาขอส่วนบุญปั๊บ
เอ๊ะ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 เสียงอะไรอ่ะ ทำไมมองไม่เห็นตัวเลยอ่ะ แต้วดาวเห็นป้าว่ะไม่เห็นเลยได้ยินแต่เสียงอู้หรือว่าเป็นผีกระเทยมาขอส่วนบุญฮะ
โธ่
สวัสดีทุกคนนะคะ พี่ดาวคะ เรื่องคลิปที่มีคนตัดต่อถ้าพี่ดาวอยากให้ดีนี่ช่วยแก้ข่าวอะไรก็บอกนะคะ ดีนี่ไม่อยากให้คนอื่นเข้าใจพี่ดาวผิดนะคะ
มาทำบุญ คิดว่าจะไถ่บาปที่ไปแหกตาคนทั้งประเทศได้
นี่นางดาว ดีนี่ของฉันเนี่ยเขาใจบุญบารมีสูงต่อให้ใครคิดร้ายยังไงสุดท้ายมันก็ต้องแพ้ภัยตัวเองเหมือนหล่อนไง
ดาวใจเย็น
พอนะคะประกบ
ดาวอย่ามีเรื่องเลยนะในวัดในวานะดาวนะ
ใช่ ในวัดในวาขนาดนี้ยังตามมาหาเรื่องคนอื่นได้ถามจริงเถอะนี่หล่อนเป็นมารศาสนาหรือไงจ๊ะฮะ
มือถือสาป่าถือศีลอย่างพวกหล่อนสิจ๊ะเป็นมารศาสนา นี่เดี๋ยวฉันจะพาทัวร์หลังวัดนะเขามีรูปปั้นเปรตรูปปั้นสัตว์นรกหล่อนก็เลือกเอาละกันเวลาตายไปแล้วนี่จะไปเกิดเป็นสัตว์อะไรปกติแล้วเนี่ยไม่ใจป้ำขนาดนี้นะปกติแล้วเลือกให้เลยแต่สภาพหนังหน้าอย่างหล่อนเนี่ยเลือกให้เลยก็แล้วกันไปเกิดเป็น เลยก็แล้วกัน
นางโอ หล่อนนะสิที่ถูกไฟนรกมันเผาอะดูสภาพสิถูกไฟมันเผาจนดำเป็นตอตะโกแล้วเนี่ย
อ๋อ ดำแล้วเหรอ
ไปดีนี่กลับกันดีกว่าอยู่ตรงนี้มันร้อน
นางกบ ร้อนมากป่ะ
มาก
งั้นฉันช่วย
เป็นไงนางกบ หายร้อนบ้างไหมล่ะ โอ้ยแล้วไงปรานี้ต่อจากความเละของหล่อนออกไปบ้าง
นี่ ร้อนอีกคนป่ะ
ประกอบมานี่เลย
ดาวแต้วไปกลับ
เดี๋ยวช่วยเขาก่อนไหม
แต้วกลับ
กลับก็กลับ
ไป
อยู่กับฉันตรงนี้นานๆได้ไหม เธอต้องขาดเธอสักคนจะทนอยู่ได้ ยังไง หมด ชีวิตทิ้งเหลือลมหายใจ รักเธอคนเดียว